น่าดูผมถามทุกองค์เลย นิมนต์ครับ
ช่วงเช้านี้บังเอิญหลวงตาได้มาซื้อยาให้พระคุณเจ้า
หลวงตาจ้างมาบวช ครับ
ที่เป็น
หลวงตาจ้างมาบวชป่ะ
เชื้อรานะครับ แล้วพอดีเจ้าของ ร้านยาเราใส่บาตรพระคุณเจ้าอย่างนี้ทุกเช้าหลวงตาก็
สาธุครับ
อนุเคราะห์โดยเป็นผู้ใส่บาตรให้นะครับ
นิมนต์ครับ หลวงตาจ้างบวชกี่พันครับ
เจ้าของร้านยาก็ไปเตรียมยา ครับ
โอ้สาธุครับโอ้
หลวงตามีแต่ความเมตตามอบให้
ครับสาธุครับ
ก็เป็นบุญ
ผมจะร้องไห้เลย
ที่ผู้ได้เห็นได้ชมนะครับ แล้วก็ตลอดจน
นี่แหละครับ
พระคุณเจ้าที่มารับบิณฑบาตในวันนี้ด้วยภาพ
ท่านที่ปรามาส วัดป่าบางนา
ที่หลวงตาจะใส่บาตรเนี่ย
เนดีกว่า
เขาเรียกใส่บาตรพระเดินหนเนี่ยก็หาดูไม่ ได้ง่ายนักนะครับ แล้วก็ เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ทั้งพระทั้งเณรนะครับ